สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องลุงรื่น คลิปนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวน่าประทับใจเกี่ยวกับชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ ที่ชื่นชอบประเทศไทยมากจนเรียกประเทศไทยว่าบ้าน ทุกอคติที่ชาวต่างชาติล้วนมีต่อประเทศไทยนั้น ผู้ชายคนนี้นะครับ เขาได้ตอบกลับไปสวยๆเลยว่า ก็ผมชอบอะสั้นๆ แต่ได้ใจความครับ เรื่องราวนี้นะครับมาจากช่องยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่า JustDan คุณแดนนะครับเป็นชาวอังกฤษที่คลั่งไคล้และก็หลงไหลประเทศไทยมาก แค่ปีนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแดนเองได้เข้ามาที่ประเทศไทยแล้วถึงสามครั้งสามคราแล้วด้วยกัน โดยชื่อคลิปนะครับคุณแดนได้ตั้งเอาไว้ว่าเกลียดวีซ่าท่องเที่ยวของไทย และก็ได้กลับมาถึงประเทศไทยแล้ว หลายคนได้ฟังนะครับอาจจะตกอกตกใจและเข้าใจว่าเอ้าก็เขาเป็นคนตั้งเองไม่ใช่เหรอว่าเกลียดวีซ่าท่องเที่ยวของไทย แล้วทำไมชอบประเทศไทย คุณแดนนะครับบอกเอาไว้ว่าทั้งๆที่ผมเองกำลังเที่ยวอยู่ในญี่ปุ่นแท้ๆถ่ายคลิปลง YouTube ในญี่ปุ่น แต่ผมกลับรู้สึกคิดถึงประเทศไทยซะอย่างนั้น ขณะที่เครื่องบินกำลังลดระดับค่อยๆลงจอดนะครับ เขาเห็นโบสถ์เห็นวัดวาอาราม ความรู้สึกนั้นทำให้เขาเข้าใจแล้วว่าเขากลับมาถึงบ้านแล้ว สถานที่นี้แหละ แผ่นดินนี้แหละที่เขาเรียกว่าบ้าน หัวข้อที่เขาได้ตั้งเอาไว้แบบนั้นนะครับ มีสาเหตุมาจากชาวต่างชาติหลายคนที่ได้ติดตามเขาในช่อง YouTube นะครับ ได้ถามถึงประสบการณ์นะครับของเขาโดยตรงเกี่ยวกับการเข้ามาในประเทศไทยและก็ต้องมีวีซ่า ครั้งสองครั้งยังไม่เท่าไหร่ แต่พอหลายๆ ครั้งเข้าเริ่มมีปัญหา เขาเองก็ได้ทำคลิปเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าคลิปก่อนหน้านี้เขาเข้ามาก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ก็เข้ามาได้ ส่วนคราวนี้ที่เพิ่งเข้ามาก็กลับไม่มีปัญหาอะไรเลย เขาบอกเอาไว้นะครับว่าอันดับแรกเลยที่คุณมาถึงประเทศไทย คุณจะต้องรักษาความสะอาด จากนั้นนะครับ เขาเองก็มาร่างรายการ ห้า อันดับแรก หลังจากที่มาถึงไทยแล้ว ห้า อันดับแรกที่เขาจะทำคืออะไร ห้า อันดับแรกที่เขาคิดถึง อันดับแรกเลยนะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากอาหารไทย ซึ่งร้านอาหารที่คุณแดนไปนะครับ ไม่ใช่ภัตตาคารที่ไหน แต่ว่าเป็นร้านอาหารตามสั่งข้างทาง เจ้าของร้านนะครับ ก็เป็นลุงกับป้าใจดีนะครับ จำชื่อคุณแดนได้ด้วย หนำซ้ำนะครับ ยังเอ่ยถามถึงเพื่อนคุณแดนอีกด้วย นั่นทำให้คุณแดนเองนะครับ ยิ้มหัวเราะร่าออกมาเลย ไม่คิดว่าลุงกับป้าจะจำได้ ลุงบอกว่าวันนี้ร้อนมาก คุณแดนตอบกลับว่าใช่ใช่ คุณแดนก็เลยสั่งกะเพรานะครับ เหมือนลุงจะจำได้นะครับ ว่าคุณแดนเคยสั่งกะเพราไก่ ลุงก็เลยถามว่ากะเพราไก่ คุณแดนเองก็ตอบกลับว่าใช่กะเพราไก่ ผมขอไม่เผ็ดมาก ขอเผ็ดนิดหน่อย จากนั้นนะครับลุงก็ได้ยื่นเก้าอี้พลาสติกให้คุณแดนเข้าไปนั่งในร่ม คุณแดนบอกนะครับว่าวันนี้ร้อนจริงๆ ร้านนี้นะครับเป็นร้านโปรดของคุณแดนแล้วก็อดัมนะครับเพื่อนของคุณแดนที่ลุงนั้นได้ถามถึง คุณแดนนะครับบอกว่าผัดกะเพราเนี่ยเป็นอาหารจานโปรดของเขาเลย แล้วก็เป็นอาหารประจำชาติไทยด้วย พวกคุณอย่าคิดว่ามีแค่ผัดไทยนะ ร้อนนะครับ ร้อนจนกระทั่งคุณแดนเองต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถามสิริว่าวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ คุณแดนนะครับจ้องโทรศัพท์ไปปาดเหงื่อไป ซึ่งเสื้อสีขาวที่คุณแดนใส่อยู่นั้นเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชมคุณแดนก็คือคุณแดนใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องนะครับ คำว่าผัดกะเพราเนี่ยครับคุณแดนสะกดถูกต้องแล้วก็เขียนถูกครับลุงนะครับได้ให้ทั้งส้มแล้วก็มะปรางให้คุณแดนนั้นกินเพื่อคลายความเผ็ดลง คุณแดนนะครับยังได้พูดถึงคลิปที่เขาเคยไปร้านของมาร์ควีนบอกนะครับว่าผัดกะเพรานั้นเป็นอาหารประจำชาติของคนไทยและเป็นอาหารยอดนิยมที่คนทั้งประเทศนั้นนิยมมากที่สุด ระหว่างนั้นนะครับก็มีคนไทยเองเนี่ยเดินเข้ามาขอถ่ายรูปกับคุณแดนด้วย อากาศร้อนมากจนแบตเตอรี่กล้องของคุณแดนนั้นบวมขึ้นให้คุณแดนนะครับต้องรีบกลับไปที่พักเพื่อที่จะเอาแบตเตอรี่ออก เพราะแบตนะครับทั้งร้อนทั้งบวมจนหยุดทำงานคุณแดนนะครับบอกเอาว่าถ่ายที่ญี่ปุ่นเนี่ยหนาวเกินไปแต่พอกลับไทยเนี่ยคนละเรื่องเลย คุณแดนกลับออกมาอีกรอบพร้อมกับเสื้อสีดำโดยคุณแดนบอกนะครับว่ามันน่าจะช่วยลดอุณหภูมิลงได้ สิ่งที่สองนะครับที่คุณแดนชอบก็คือเบียร์จิบเบียร์ไปแล้วก็มองความเป็นไปของโลก จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าคุณแดนเนี่ยรู้จักภาษาไทยเป็นอย่างดี เพราะคุณแดนเองก็เคยเรียนภาษาไทย ร้านที่คุณแดนไปนะครับอยู่ในซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด คุณแดนนะครับได้สั่งเบียร์แล้วก็สไปรท์มาผสมกันเพื่อดื่มแล้วก็ดับคลายร้อน โดยคุณแดนนะครับได้ยกแก้วเย็นๆเนี่ยขึ้นมาแตะยังหน้าผากของตัวเอง หวังว่าอุณหภูมิในร่างกายนั้นจะลดลง คุณแดนนะครับบอกกับว่าจุดนี้เป็นจุดที่เขาเองชื่นชอบมาก เป็นจุดที่เอาไว้สำหรับนั่งผ่อนคลาย จิบเบียร์แล้วก็ดูความเป็นไปของโลก ดูผู้คนเดินขวักไขว่ไปมา ยิ่งในเวลากลางคืนนะครับ ความรู้สึกนั้นก็ยิ่งต่างออกไปอีก สิ่งที่สามนะครับที่คุณแดนเองนั้นคิดถึงเมื่อมาถึงประเทศไทยก็คือความร้อนครับ แดนนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าเขาคิดถึงความร้อน ความร้อนที่แบบว่าหลังจากที่คุณออกมาจากสนามบินเสร็จเนี่ยเหมือนมีสุนัขเนี่ยมาหายใจรดหน้าคุณ ความร้อนประมาณนั้นเลย คุณแดนบอกนะครับ ผมคิดถึงแล้วก็เคยชินกับความร้อนแบบนี้จริงๆ ผมถึงได้กลับมาที่ประเทศไทย หลายคนเคยถามผมว่าผมไม่ชอบความร้อนแล้วผมมาทำมะเขือเผาเหาฉลามอะไรที่กรุงเทพที่ผมพูดว่าไม่ชอบความร้อนก่อนหน้านี้ก็คือเหงื่อมันเข้าตาครับ ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ชอบความร้อนของประเทศไทยแดนนะครับยังกล่าวต่อไปว่าต่อให้ความร้อนของที่นี่นะครับแผดเผาจนเหมือนหนังคุณนั้นแทบจะไหม้แต่ผมก็ยังคิดถึงมัน จากนั้นนะครับคุณแดนก็ไปต่อข้อที่สี่ที่เขาคิดถึง นั่นก็คือเมืองและก็สัมผัสความรู้สึกของประเทศไทย สำหรับคุณแดนนะครับคงไม่มีที่ไหนดีไปกว่ากรุงเทพอีกแล้วในประเทศไทยที่จะทำให้เขานั้นคิดถึงความรู้สึกคิดถึงที่ว่านี้นะครับคุณแดนเองบอกว่าไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไรซึ่งหลายคนคิดว่ามันไม่น่าจะอยู่ในกรุงเทพแดนนะครับบอกกับวิดีโอว่าคุณรู้ไหมว่าขณะที่กำลังกลับมาจากญี่ปุ่นเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยผมรู้สึกเซ็งกับวิธีการจัดระเบียบโครงสร้างอะไรต่อมีอะไรให้อยู่ในระบบระเบียบเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วซึ่งใครมันจะไปชอบอะไรแบบนั้นสำหรับผมผมชอบความโกลาหลวุ่นวายแบบนี้ในกรุงเทพเนี่ยนี่ผมต้องการแบบนี้แดนนะครับก็ลากมือชี้ไปยังรถติดชี้ไปยังผู้คนที่กำลังเดินขวักไขว่ชี้ไปยังมอเตอร์ไซค์ที่ขับขึ้นมาจอดแทรกอยู่ด้านหน้าไฟแดงก่อนจะหันกลับมาเดินบนฟุตบาทแล้วก็ชี้ลงไปที่ฟุตบาทบอกว่าผมต้องการแบบนี้ผมต้องการทางเท้าที่ไม่เป็นระเบียบความสูงต่ำไม่เท่ากันและคุณแดนก็ชี้ไปยังผู้คนนะครับที่เบียดเสียดแอร์แล้วก็บอกเนี่ยผมต้องการเนี่ยอย่างเงี้ยเลยใช่แบบนี้แหละที่ผมชอบแล้วก็ผู้คนมากมายที่กำลังรอรถเมล์ที่ไม่มีแอร์และคุณแดนก็เดินขึ้นไปบนสะพานลอยนะครับแล้วก็ชี้ลงมายังรถติดแล้วก็บอกว่านี่ผมต้องการอย่างนี้เลยเมืองที่เรานั้นจะเดินไปที่ไหนสักแห่งได้เร็วกว่าการขับรถให้วุ่นวายผมรักมันครับผมรักสิ่งนี้เลยแดนนะครับพูดพร้อมกับชี้ลงไปบนถนนนะครับแล้วก็ฟุตบาทที่กำลังขวักไขว่อยู่ผมต้องการสถานที่ที่คนไม่มีใบขับขี่ก็ยังสามารถขับรถได้เพราะรถมันใช้งานได้จะจอดทิ้งเอาไว้เฉยๆทำไมพวกคุณได้กลิ่นไหมอากาศที่มีส่วนผสมทั้งกลิ่นควันแล้วก็น้ำมันรถที่กำลังติดไฟแดงยาวเหยียดเป็นกิโลก็ชี้นะครับบอกว่านั่นไงซอยคาวบอยอยู่ตรงนั้นและคุณแดนนะครับก็ซูมไปที่รถบัสสีแดงซึ่งไม่มีแอร์แดนนะครับบอกว่าผมเคยอาศัยอยู่ในประเทศที่มีการจัดระเบียบโครงสร้างอะไรที่แทบจะเรียกว่าดีหมดทุกอย่างแต่ผมกลับชอบสถานที่นี้มากกว่าสถานที่ที่คุณวิ่งข้ามถนนมาปุ๊บก็เจอรถเข็นขายอาหารปั๊บรถจักรยานแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่แล่นไปบนฟุตบาทซึ่งอาจจะสะดุดล้มหลุมบ่อที่อยู่บนฟุตบาทได้ตัวแดนนะครับเขาบอกว่าเขารักแบบนี้เลยคุณแดนนะครับบอกไว้ว่าหลายคนไม่ทำแบบนี้หรอกเพราะกลัวว่าคนไทยนั้นจะอารมณ์เสียตอนที่ผมอยู่ฟิลิปปินส์นะครับพวกเขาชอบทำแบบนี้ชอบอวดโดยเฉพาะ บี จี ซี บี จี ซี ก็คือย่านธุรกิจการเงินในกรุงมะนิลานะครับโดยแดนบอกนะครับว่าตอนที่ผมอยู่ที่นั่นพวกเขาชอบอวดว่าที่นั่นพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเสมอ แต่สถานที่ที่สวยงามสำหรับผมอยู่ที่นี่นั่นก็คือกรุงเทพประเทศไทยสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องวีซ่าระหว่างที่กลับขึ้นมาบนที่พักนะครับคุณแดนเองได้ซื้อแซนด์วิชแฮมจากร้านสะดวกซื้อติดมือขึ้นมาด้วยแล้วก็บอกว่านี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนนั้นคิดถึงก่อนจะฉีกพลาสติกแล้วก็นำเข้ายังเตาอบไมโครเวฟและระหว่างที่รอนั้นเราก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าเบื่ออย่างเรื่องวีซ่า คุณแดนนะครับบอกเอาไว้ว่าเมื่อ สองสาม เดือนก่อนหน้านี้ที่คุณแดนได้เข้ามาที่ประเทศไทย คุณแดนได้ใช้วีซ่าเพื่อการศึกษา มีหลายอย่างเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับวีซ่าการศึกษา โดยเฉพาะพวกทุนจีนสีเทาที่เข้ามาใช้วีซ่าเพื่อการศึกษาทำงานผิดกฎหมายทำให้เจ้าหน้าที่ไทยที่ทำการตรวจสอบนั้นเข้มงวดขึ้นเป็นอย่างมาก ตอนที่ผมเข้ามาผมถูกถามหลายอย่างเลย ผมนับหนึ่งถึงสิบได้ไหม หนังสือเรียนมีอะไรบ้าง เอามาโชว์ให้ดูด้วย พูดภาษาไทยได้แค่ไหน ชอบไทยตรงไหน โดยให้ผมนั้นตอบเป็นภาษาไทยทั้งหมด ซึ่งผมก็ตอบตามความเป็นจริง สำหรับผมนั้นมันง่ายมาก พอพวกเขาได้ฟังพวกเขาก็หัวเราะแล้วก็ปล่อยผมผ่านเข้ามา ตอนนี้ผมเองหยุดเรียนภาษาไทยไปแล้ว ผมก็เลยเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยว แค่ในปีนี้นะครับ ถึงเดือนเมษาเนี่ยผมเข้ามาในประเทศไทย สาม ครั้งแล้วจากนั้นนะครับคุณแดนก็เดินไปหยิบพาสปอร์ตมาโชว์นะครับตราประทับที่เข้ามาในประเทศไทยให้ดู ส่วนใหญ่ตราประทับในพาสปอร์ตนั้นเป็นของประเทศไทยแทบทั้งนั้น คุณแดนนะครับบอกเอาไว้ว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามานะครับไม่มีปัญหาเลยก็คือเขามักจะโชว์ตั๋วเครื่องบินนะครับพอวีซ่าในไทยใกล้จะหมดนั้นเขาจะบินไปที่ไหนต่อคือมีจุดหมายต่อไปนะครับไม่ได้อยู่กับที่ ที่สำคัญอย่าอยู่เกินกำหนดวีซ่าจะได้ไม่มีปัญหา ถ้าหากใครนะครับได้ฟังแค่บางส่วนอาจจะเข้าใจว่าคุณแดนเองนั้นกำลังประชดประชันประเทศไทย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แดนเองนะครับกำลังประชดประชันใครก็ตามที่ชื่นชอบความสมบูรณ์แบบและใครก็ตามนะครับที่มีอคติต่อประเทศไทยต่อกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนทุกข้อไม่ว่าใครก็ตามที่กล่าวมา คุณแดนบอกว่าผมชอบหมด ถ้าไม่ชอบผมจะบินกลับเข้ามาที่ประเทศไทยทุกเดือนทำไม ถ้าไม่ชอบผมเองก็คงไม่เรียนภาษาไทย ถ้าไม่ชอบผมก็คงไม่เรียกประเทศไทยว่าบ้าน ข้อเสียของกรุงเทพของประเทศไทยที่ชาวต่างชาติว่ามา ผมชอบหมดเลยทุกอย่าง ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ของชาวต่างชาตินะครับ ก็คืออยากจะเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในไทยแต่มักจะติดปัญหาเรื่องวีซ่า โดยเฉพาะที่ผ่านแดนฝั่งปอยเปตนะครับ แสดงให้เห็นถึงชาวต่างชาตินะครับจำนวนไม่น้อยเลยที่คลั่งไคล้และก็หลงไหลประเทศไทยอยากจะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และก็มีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่อยู่เกินกำหนดวีซ่าโดยที่ไม่ได้ต่อให้ถูกต้องตามกฎหมายทำให้หลายต่อหลายคนนะครับถูกขึ้นบัญชีดำกลับเข้ามาอีกไม่ได้ หากใครนะครับอยากจะเข้าไปชมเนื้อหาแล้วก็คลิปของคุณแดนนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างนะครับใน description ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ